เนี่ยโดนแน่โหลดขนาดนี้โอ้โห ล้อก็ยื่นค่ะ นี่ออกไปหน้าปากซอยก็โดนแล้วเนี่ยท่อก็ดังเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ โดนโดนโดนต้องเสียงเลยฮะโดนแน่เกินแน่ ดังไหมทุกคนดังดัง
ไม่ดัง
حواسم هم از کجام نشه بی کلاس. گان چیه نمی‌خورم به کلاش. بدجورم الان موندن نه موندن عقب اینا تو کلاس.
เพราะการแต่งรถคือชีวิตส่วนวันนี้เราจะพาไปดูพรบรถซิ่งจากใจคนที่เคยเดินโดนจับ
Topic น่ากลัวมากเลย
<laughs> มีด้วยเหรออันนี้ไม่เคยรู้เลย
มีมีเรื่องผิด
ยังไงไหนเล่าสิ
เดี๋ยวไปดูที่รถไหม
ไปได้
เดี๋ยวอธิบายเลย
ไปได้
ได้ไปครับ
โดนจับมาแน่เลยพรบรถซิ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า พี่นิก
นี่ นี่ <laughs> คือเราจะมาเล่าเรื่องรถว่าผิดอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่เนี่ยดู ล้อก็โผล่มาขนาดนั้น
ไม่โผล่แล้ว
แล้วโหลดขนาดนี้ออกไปแค่ข้างหน้านี่ก็ออกไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่ออกไม่ได้ออกไม่ได้ต้องถอยออก
มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
ไม่ผิดจริงๆคือถ้าตามพรบรถซิ่งอ่ะถ้ารถเตี้ยเขาจะวัดจากกึ่งกลางไฟหน้าลงไปที่พื้นห้ามต่ำกว่าสี่สิบเซน
อ๋อมันมีช่องโหว่นี่
<laughs> ใช่
<laughs> ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่มันมีช่องโหว่คือห้ามต่ำกว่าสี่สิบเซนถ้าต่ำกว่าสี่สิบเซนผิดกฎหมาย
อ๋อ ก็คือวัดจากไฟหน้า
เออ ใช่วัดจากกึ่งกลางไฟหน้าลงไปที่พื้น
อ้าวถ้างั้นพี่ก็สามารถย้ายไฟหน้าพี่มาอยู่ตรงนี้ได้ดิ
เราจะย้ายทำไมก่อนเดี๋ยวก่อนเราจะย้ายทำไมก่อนแต่นี้ถือว่าไม่ผิด
อ๋อ
ยังอยู่ในกฎหมายล้อไม่ยื่นล้อเขาตั้งห้ามยื่นเกิน
เออ อันนี้คือเรียกว่าไม่ยื่น
อันนี้คือเรื่องไม่ยื่นเพราะอยู่ในซุ้ม
อ๋อ
นี่ไงอยู่ในซุ้มมันอยู่ในซุ้มไม่ยื่น
ถ้าเกิดว่าใครโทรแจ้งนี่ก็คือยังไม่ผิดกฎหมายยังได้อยู่
อย่าโทรแจ้งดีกว่า
อ๋อแต่ถ้าโทรแจ้งปุ๊บโดนเลยอาจจะโดนอย่างอื่นด้วย
<laughs> อย่าโทรแจ้งดีกว่า โดนครับโดนแน่นอน ใช่โดนแน่นอนโดนแน่นอน
อ๋อแล้วมีอะไรอีกบ้างพี่นิก
ถ้าจะผิดกฎหมายเราไม่ใส่ป้ายทะเบียน
ใช่
ไม่ใส่ป้ายทะเบียน
หนึ่งแล้วสองแล้วทุกคน
หนึ่ง ใช่ไม่ใส่ป้ายทะเบียนผิด
ไม่ใส่ไม่ใส่ป้ายทะเบียนผิดกฎหมาย
ใช่ผิดกฎหมายแล้วอะไรอีก
อืมแล้วมีอะไรอีก
ถ้าอย่างคันนี้
สีอะสีโดนปะเนี่ยสี
สีไม่โดนสีไม่โดนสีไม่โดน
ทำไมอะ
สีถ้าเราแจ้งเปลี่ยนสีคือเราไม่โดนแล้ว
อ๋อแล้วยุ่งยากไหมในการแจ้งเปลี่ยน
ใช่ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเราแค่แบบว่าไปแจ้งที่ขนส่งได้เลยว่ารถเราจากสีนี้เป็นสีนี้แค่นั้น
แล้วถ้ามันเป็นสีที่เราไม่สามารถระบุได้แบบสีแสดผสมสีขาวอะไรเงี้ย
ขนส่งเขาจะมีประมาณสิบสามสีที่เป็นแม่สี
อ่า
สมมุติว่าเทาจะกี่เทาไม่รู้จะเป็นเทา
อ๋อ
ครีมเขาอาจจะตีว่าเป็นขาวอ่าถ้ารถสีบรอนทองเขาก็จะตีเป็นสีน้ำตาล
อ๋อ เขาก็จะตีเป็นเฉดเฉดไปภายในสิ่บสามเฉดนั้น
ใช ใช่อะไรประมาณนั้นซึ่งก็ไม่ผิดแจ้งได้แต่อย่างรถอย่างรถฝาดำอย่างเงี้ย
โอ้ ค่ะ
เราก็จะแจ้งก็ได้แต่อย่างเงี้ยไม่ผิด
ไม่ผิดเหรอ
ไม่ผิดเพราะว่าไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ
อ๋อ
อ่า
ทำสีอื่นได้ที่ไม่เกิน
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ
ใช่ไม่เกินสามสิบหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละสมมติอย่างฝาดำเนี้ยถือว่าไม่เกิน
อ่า ค่ะ
เพราะรถจะเป็นสีเนื้อสีสีอื่นอยู่ไม่ผิด
อืมเพิ่งรู้นะเนี่ยเป็นความรู้มากเลย
ใช่ ใช่เป็นความรู้ครับ
นี่ถ้าไม่รู้นี่โทรแจ้งแล้วนะเอาอย่างนี้พรบรถซิ่งแต่งยังไงบ้าง
พรบรถซิ่งถ้าจะแบบเอาที่แบบ ผิดกฎหมายนะ
ไม่ใช่ใช่
ต้องไม่เตี้ยเกิน
ไม่เตี้ยเกิน
ล้อไม่แบะเกิน
อ่า
ล้อไม่ยื่นเกิน
อ่า
ท่อต้องไม่ดังเกิน
รอท่อพี่ดังหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินอยู่นะทุกคนจริงๆ
<laughs> ท่อต้องเขาจะมีเดซิเบลของเขาว่าไอ้รถรุ่นนี้ท่อห้ามเกินเท่านี้รถรุ่นเขาแยกเป็นรุ่นเลย
แล้วใครจะไปนั่งถือที่วัดเสียงอะพี่
ใช่เราไม่รู้หรอกแต่ว่าเวลาโดนจับอ่ะเขามีเพราะว่าพี่เดินเคยโดนแล้ว
เออ อ๋อ
ใช่
ถ้าเกิดว่าโดนแจ้งปุ๊บเขาก็จะมีที่วัดเสียงมา
แต่ถ้าเป็นท่อแบบที่เป็นท่อจากญี่ปุ่นท่อแท้
อ่ะท่อแท้
พวกแบบที่เป็น เอฟ จี เค หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นที่ที่เทสนายมีขายอะครับเขาจะได้ผ่านมาตรฐานเรื่องการเรื่องเสียงมาแล้ว
ค่ะ อ๋อคือเรียกง่ายๆผ่านเหมือนเหมือนผ่านอย
ใช่ คือที่ญี่ปุ่นอ่ะแรงมากเรื่องเสียงกฎหมายเสียงน่ะแรงมาก
อะไรเงี้ยเหรอ อ๋อหนักกว่าของเราใช่ไหม
ใช่ซึ่งท่อพวกแบรนด์ต่างๆอ่ะที่ที่เป็นท่อแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเรื่อง เรื่องกฎของเสียง
ค่ะ
ที่ไม่เกินแน่นอนอยู่แล้วหรือบางตัวถ้ามีท่อเสียงเกินเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า
อื ม
silencer ใส่ให้เสียงมัน drop
ค่ะ
ของท่ออยู่แล้ว
แล้วมีไหมที่แบบนำเข้ามาจากญี่ปุ่นของแท้เลยแต่นำเอามาดัดแปลงเพิ่มให้แบบมีเสียงเยอะขึ้นอ่ะอันนี้ทำได้ไหม
บางคนเขาก็ทำนะเห็นบางคนก็ทำแต่บางคนเขาก็ไม่ทำเพราะว่า
อ๋อ
บางเสียงมันเพราะอยู่แหละ
อ่า
เสียงมันเพราะอยู่แล้วแล้วถ้ามันดังเกินเนี่ยเขาไอตัวของจากโรงงานเลยอ่ะเขาจะมีตัวเป็น
ค่ะ
silencer ใส่กันไม่ให้มีไม่ให้เสียงมันดังเกิน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่
พี่แต่งเท่แบบเนี้ยพี่วิ่งได้หรอ
วิ่งได้มันมันเตี้ยแต่ว่าเราก็ยังพอใช้งานได้อย่างคันนี้ใส่ถุงลม
ใช่หรอ แค่สาวนั่งคนเดียวก็ติดดินแล้วพี่ขับไปต่อไม่ได้แล้ว
ไปได้ไปได้ยังขับได้อยู่ขับได้อยู่ก็แบบพอได้ใช้คำว่าพอได้
แล้วนั่งงี้สาวไม่บ่นหรอฟิล์มก็ใส
บนแหละมันร้อน <laughs> คันนี้ไม่มีฟิล์มแต่คันนี้ติดฟิล์มใช่คันนี้ติดฟิล์มมันใสเนี่ยเห็นไหมมันใส
อ๋อ เฮ้ย เออใสแล้วข้างในมันร้อนปะ
ไม่ร้อน
จริงเหรอ
จริงมันเป็นเซรามิกแล้วไง
อ่า
ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะพี่เคยติดฟิล์มที่มันใสแต่มันไม่ใช่เซรามิกอ่ะมันร้อน
แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ร้อนแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ร้อนแล้ว
ของอะไรอะ
ของซันซิโร่ไง
อ่ะ
เออ
เอส ไนน์ อีกแล้ว
เอส ไน อีกแล้วมีทุกอย่าง
เออเลิศแล้วพี่นิกแต่งแรงขนาดเนี้ยพี่มีวิธีดูแลรถยังไงบ้าง
จริงๆอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
พี่จะดูเรื่องน้ำมันเครื่องเป็นหลักเพราะว่ากลัวพังเพราะ
อืม เปลี่ยนบ่อย
เปลี่ยนบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดูแลหน่อยอย่างคันนี้มันเป็นพวกรถเก้าสิบน่ะเรื่องน้ำมันเครื่องต้องสำคัญ
ค่ะ โห
เพราะว่าเครื่องมันเก่าแล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็ต้องดูแลน้ำมันเครื่องต้องถึง
เออ
ถ้าน้ำมันเครื่องถึงคือจบ
อืม
ความร้อนก็จะโอเคการการสึกหรอของเครื่องก็จะน้อยลงอะไรอย่างงี้
ใจหลักสำคัญเลยของน้ำมันเครื่องก็คือต้องทำถึงอย่างที่พี่บอก
ใช่ต้องทำถึงต้องทำถึงอย่างคันนี้ไม่ค่อยวิ่งหรอกแต่ว่าเราก็ใส่น้ำมันเครื่องที่มันดีไว้แต่อย่างคันนี้วิ่งบ่อยแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องที่มันดีดูแลแบบถนอมเครื่องหน่อยเพราะใช้เยอะ
อืมอืมอืม เพราะถ้าพังมานี่ยาวเลย
หูยาวเสียเป็นแสนน่ะเครื่องพังอ่ะ
ยาว อืมเคยเคยบ้างไหม
ยังไม่เคยพัง
<laughs> ยังไม่เคย
ไม่ไม่เคยดีแล้ว
แต่เคยโดนจับไหม
เคยโดนแล้ว
เอาอย่างนี้ก่อนจะจากกันไปพี่นิกไหนๆก็มาแล้วอยากจะให้แนะนำวิธีการดูแลรถหน่อยอะวิธีของพี่นิกดูแลยังไงบ้าง
อ่ะได้อย่างคันนี้ครับทั้งสองคันแหละก็คือพี่อาจจะดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ อืม
เนาะเพราะว่าอย่างคันนี้เอาไปเราไปเซ็ตเทอร์โบมาปรับจูนรถที่มันเครื่องไม่ใช่เดิมแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้อันนี้คันนี้จะใส่น้ำมันเครื่องที่เป็นตัวซิ่ง
อ่าตัวซิ่งเป็นหลักเลย
อืมจะใส่ตัวซิ่ง ใช่ตัวซิ่งเป็นหลัก
ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ ใช่หรือไม่ เย
ใช่นี่
้
อันนี้คือพี่ใส่อันนี้
ตอบถูก อ่า
อันนี้จะเป็นตัว racing ที่บอก
ค่ะ
ก็คือมันจะไม่หายนะพี่พี่เพิ่งขับกลับจากโคราชมา
อืม
ก็น่ากลัวแต่ว่าเราพอเราขับมาเออมันไม่เป็นไรน้ำมันเครื่องไม่หายใช่
สปิริต แล้วใช้แล้วเป็นไงบ้างคะ
พี่ว่าโอเคนะ
อืม
คือขับอ่ะด้วยความที่เราเป็นคนที่ขับรถบ่อยอยู่แล้วพอมาพอมาลองใส่ดูเออคือโดยส่วนตัวอันนี้ไม่อวยนะมันวิ่งแบบลื่น
อ่า
เออวิ่งดีแล้วก็อุณหภูมิอ่ะเรารู้แล้วก็น้ำมันเครื่องไม่หาย
ไม่หายทำถึง
ใช่เพราะเคยน้ำมันเครื่องหายมันน่ากลัวนะถ้าน้ำมันเครื่องหายคือวิธีการชักดูน้ำมันเครื่องอ่ะเดี๋ยวโนดูจากรถตัวเองก็ได้เวลาเปิดขึ้นมามันจะมีแท่งที่ให้ดึงขึ้นมา
<laughs> อ๋อถ้ามัน
แล้วมันจะมีรูสองรู
อ่า
คือสมมุติว่าเราเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเต็มสองรูเลย
เออ
แล้วอยู่ๆเราวิ่งไปไหนรู้สมมติวิ่งไปเชียงใหม่
ค่ะ
ดึงน้ำมันดึงออกมาดูน้ำมันเครื่องเหลือครึ่งเดียวนั่นคือแปลว่าน้ำมันเครื่องหาย
อ๋อ
อ่า
แต่ถ้าไม่หายคือเขาจะแบบปริมๆอยู่เหมือนเดิม
ก็อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าน้ำมันเครื่องมันถูกลดลงอยู่แล้วในการใช้งานใช่มันมีการหายอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่แบบไปแค่นั้นแล้วหายเลยใช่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 
อ่า แต่ต้องไม่หายขนาดนั้น โอ้ เก็ตแล้ว แล้วทำไมพี่ถึงกล้าใช้ตัวสปิริตตัวเนี้ยคะ
เอาจริงด้วยอย่างไม่รู้หลายคนเป็นเหมือนพี่หรือเปล่านะพี่เป็นคนชอบลอง
อ๋อ อ๋อ
คือเป็นคนชอบลองอยู่แล้วเมื่อก่อนก็ใช้น้ำมันเครื่องหลายยี่ห้อเปลี่ยนมาหลายแบบแล้วเจอทั้งแบบหายแบบไม่หายเราเจอมาหมดแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องราคา
อืม
บางตัวมันก็ราคาขึ้นบางตัวก็ราคาซึ่งอันเนี้ยคือพี่มองว่าเออราคามันโอเค
อืม
คือไม่เกี่ยวว่าเราเรามาแรปรถให้เขานะแต่ว่าพอเราลองเราก็ต้องใช้จริงด้วย
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นคนขับรถเยอะพอลองแล้วน้ำมันเครื่องไม่หาย
อ่า
อัตราเร่งดี
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าการใช้งานมันดี
คือคือเราใช้ความรู้สึกในการลองตรงนั้นว่ามันดีจริงๆอืม
อืม ใช่เพราะรถรถเราเนาะใช่รถเราเราต้องลองเองมันไม่มีใครบอกได้เลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าโนลองให้พี่ติ๊กเปลี่ยนให้แล้วลองใช้ดูเออ
พี่ติ๊กเปลี่ยนให้หน่อย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้หน่อย แล้วถ้าโนไม่รู้เรื่องอะแล้วโนกลับเติมธรรมดาไปอะมันได้ไหมอะ
อ่า ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยอะอย่างคันนี้พี่ใช้ตัวธรรมดา
อืม
ก็คือตัวนี้ เจ้านี้วิ่งไกลวิ่งเยอะการใช้งานก็ปกติวิ่งคือเป็นคนขับรถเร็วในระดับหนึ่งแต่ว่าพอเราดูแล้วก็กลัวน้ำมันเครื่องหายเหมือนกันเพราะอีเนี่ยถ้าพังเนี่ยแพงกับคันนี้แน่นอน
อืม ค่ะ โอ้ใช่
เออก็เลยดูเรื่องน้ำมันเครื่องเหมือนกันก็ไม่หาย
อ๋อ
แล้วก็ขับลื่นปกติ ใช่คือเราจะดูเรื่องอัตราเร่งได้ถ้าเราถ้าเราลองขับจริงๆอ่ะเราจะรู้
อืม อืม ก็คือเรารู้มืออยู่แล้วว่า
อืม
เอ่อ คันไหนควรเป็นตัวไหน
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเราไม่รู้อ่ะเราถามที่ร้านที่เราไปเปลี่ยนก็ได้ว่าพี่รถผมเป็นเงี้ยทำมาเงี้ยเปลี่ยนไงดีเขาก็จะแนะนำเราได้
อืม ก็เลือกใช้ได้ อืมอืม อ่า
อ่าใช่
โอ้ยได้ความรู้แน่นเลยนะเนี่ยวันนี้ทั้งพรบรถซิ่งเอยอะไรเอยวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
<laughs>
โอ้โห ได้มาเยอะมาก ขอบคุณพี่นิกมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อย่างนี้คือเครื่องยุคเก่า ก็ต้องดูแลดีหน่อย
เดิมๆไม่ได้เปลี่ยนเลย
ใช่ก็เนี่ยใส่เทอร์โบงเทอร์โบมา
อันนี้เลขพี่ตรงหรือเปล่า
ตรงดี
กับทะเบียนอะนะ
ใช่ตรง
อ่า
ตรงตัวนี้ใส่น้ำมันเครื่องตัวนี้
ตัวนี้เลย
ใช่ใส่ตัวนี้เลย
Spirit ศูนย์
ใช่
ดับเบิลยู สามสิบ
ใช่